42 วินาทีครับโอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับคว้าชัยชนะไฟที่ 3 ติดต่อกันครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญ
โอ้โหนี่ครับมาเรียบร้อยไปในยกที่ 4 ครับดูภาพช้าครับ ว่าโดนเต็มจริงครับนี่ครับว่าจังหวะไม่ได้เกรงรับไว้ด้วยเลยครับ โอ้โหดูครับ มานี่ครับ เหมือนจังหวะน่ารักกำลังจะเดินเปิดเกมเข้าไปพอดีด้วยเหมือนกันครับมันเหมือน
ไม้นี่เตะขวามาทีหนึ่งแล้วซ้ายไปสมบัติสิงห์เอกมาเตะขวาเอ้ายังวัดดวงกันอยู่นะครับ
นี่ครับแหมผ่านมาครึ่งทางโอ้ยแหมมีศอกนำไปก่อนด้วยครับสิงห์เอกมัยจับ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 มาจับได้แต่ยังตีไม่ได้ครับกรรมการอลันดึงออกมากลางเวทีครับนี่ครับ ชิงจังหวะมาเสียบเข้าไปคนละเข่าจับจับมาใครยกก่อนใครยกก่อน สมบัติสิงห์เอกมัย มันจับถนัดแต่ตีไม่ถ